สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจอยจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงนะคะ รูปทรงแรกนี้เลยค่ะ วงกลม เราจะเรียกว่าวงกลมนะคะ
Circle.
รูปทรงที่สองนี่เลยค่ะ สามเหลี่ยม
Triangle.
และข้างบนนี้ค่ะ ข้างบนนี้ สี่เหลี่ยมค่ะ
Square.
รูปทรงมีมากมาย มีมากมาย มีทั้งรูปทรงวงกลม มีทั้งรูปทรงวงกลม มีสามเหลี่ยม และสี่เหลี่ยม
ฝากกดติดตามครูจอยปฐมวัย channel ด้วยนะคะ